ว่าจะเรียกได้ว่าจะมีการเพิ่มหมอเพิ่มอะไรหรือมีการประสานอะไรอย่างไรหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาปิดท้ายด้วยเรื่องนี้นิดนึงได้ไหมขออนุญาตปิดท้ายด้วยนะคะกัลฟ์ค่ะเป็นข่าวฝากมานะคะกัลฟ์จับมือกับ
อืม
GDH จัดแคมเปญ Family Power หลานม่าพาความคิดถึงกลับบ้านคุณบุรพาไปดูมายังอะ
ยังไม่ได้ไปเลย
เนี่ยเห็นคนเขาพูดถึงเยอะมากนะเขาบอกดูไปซับน้ำตากันไปก็เลยอยากจะไป
อืม
inner เขาเหมือนกันยังไม่ได้มีโอกาสไปเหมือนกันในส่วนของกัลฟ์นะคะเขามีการจัดรถบัส EV Family Power ให้บริการนะคะระหว่างวันที่ 5 6 7 10 11 12 เมษายน จุดรับบริการลานจอดรถที่ MRT 3 ย่านหรือพูดง่ายๆก็คือวัดหัวลำโพงนั่นแหละเพื่อไปส่งยัง4สถานีปลายทางคือสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิด2กรุงเทพ
ครับ
สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรก็คือสายกลางบางซื่อสถานีขนส่งผู้โดยสารสายใต้ใหม่ก็คือตลิ่งชันและสถานีขนส่งสายตะวันออกกรุงเทพก็คือเอกมัยเอาง่ายๆกัลฟ์เนี่ยเขาจะให้บริการสำหรับคนที่จะเดินทางกลับบ้านกับภูมิลำเนาต่างจังหวัดเขามีวันเวลาสถานที่ผ่านมาแล้วตอนนี้ก็เราจะเหลือวันนี้แหละ11กับ12เมษายนจุดให้บริการรับส่งนะคะไปยัง4สถานีปลายทางขนส่ง
อืม ครับ ก็นี่เป็นการ เรียกว่าให้บริการให้ความสะดวกสบายนะฮะในการที่จะไปเชื่อมโยงเข้ากับระบบ ขนส่งที่จะเดินทางออกไปยังต่างจังหวัดเพื่อกลับภูมิลำเนา
แล้วดูเวลาด้วยนะคะเช็คเวลาด้วยเดี๋ยวขออนุญาตไปพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อค่ะ
อืม